ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีอนุมัติในหลักการร่างกฎกระทรวงยกเว้นค่าธรรมเนียมการใช้ยานยนต์บนทางหลวงพิเศษหมายเลข 7 และทางหลวงพิเศษหมายเลข 9 สายถนนวงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานครกาญจนาภิเษกตอนบางปะอินบางพลี และตอนพระประแดงบางแค ช่วงพระประแดงต่างระดับบางขุนเทียนค่ะ ตั้งแต่เวลา 0:01 น.ของวันพฤหัสบดีที่ 30 ธันวาคม 2564 ถึงเวลา 24 นาฬิกาของวันจันทร์ที่ 3 มกราคม 2565 เป็นเวลา 5 วัน เนื่องจากวันหยุดราชการประจำปีที่กำหนดให้วันศุกร์ที่ 31 ธันวาคม 2564 เป็นวันหยุดสิ้นปี และวันจันทร์ที่ 3 มกราคม 2565 เป็นวันหยุดชดเชยวันขึ้นปีใหม่ ทำให้มีวันหยุดต่อเนื่องในช่วงเทศกาลปีใหม่รวม 4 วันด้วยกันค่ะ จึงคาดว่าจะมีประชาชนจำนวนมากเดินทางกลับภูมิลำเนา เป็นผลให้การจราจรติดขัดในทุกสายทางที่ออกและเข้ากรุงเทพมหานคร รวมถึงปริมณฑลค่ะ โดยเฉพาะช่วงบริเวณหน้าด่านเก็บค่าผ่านทาง ซึ่งคาดว่าการจราจรจะติดขัดหลายกิโลเมตร เนื่องจากประชาชนรอชำระค่าธรรมเนียมผ่านทาง เพื่อช่วยสนับสนุนให้ประชาชนสามารถเดินทางได้อย่างสะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้น ทำให้การจราจรมีความคล่องตัว ช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในการเดินทาง ลดภาระค่าครองชีพของประชาชน รวมทั้งเป็นการลดการใช้พลังงานของประเทศ และลดมลพิษทางอากาศอีกด้วยค่ะ